ตัวผู้ก็เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้เลยมดตัวผู้เนี่ยห้าม
วันนี้อย่าช้าดีกว่า เป็นตำรับตรัสสั่งของพระองค์ให้เราสองพี่น้องรีบขึ้นเฝ้า จะขึ้นเฝ้า องค์ราชา เออ ในวันนี้ เจ้าบาเย ไม่รอรีง เออ จงรีบไป อย่าช้าเลยน้องพี่
ครับพี่
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะติฉินนินทาเอาได้ ว่าเรานี่อู้งานทั้งสองคน
เริ่มจัดแจงแต่งกาย
ต้องหล่อตลอดน้องฉัน
ในครานี
แต่ง้ตัวทุกวัน
สองคนไม่รอลี
รีบไปเลยน้อง
จะช้าใหญ่
ครับและนี่คือพระเอกน้องอาร์มปริญญา